สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคก็มาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับหลายมื้อแล้วครับบ่ได้มาครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเก่าๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาเบิ่งที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ครับ นี่แหละครับบรรยากาศที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วันนี้ครับ วันที่15ครับโค้งสุดท้ายครับ พี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปส่องเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับมื้อนี้ พอจำจักหน่อยพอจำก็สิมาว่าซั่นเพราะว่าสิมี โอ้พอจำไปอยู่ในโบสถ์ที่มื้อนี้เพิ่นสิมาแก้บนที่แม่นอน
เพิ่นสิมาแก้บนเพิ่น
โอ้
พ่อเพิ่นมาบาสอพ่อไปโดนอะไรก็อยู่ดอนปูพุ่นน่ะ
โอ้ครับ
บัดนี้ดอนปูบ่ให้ทำพิธี
โอ้เพิ่นบ่ให้ทำพิธีเลยมาทำพิธีอยู่นี่ติครับ
ก็เลยมาเฮ็ดอยู่วัดเฮา
ครับผมครับผมเอา มื้อนี้เพิ่นก็สิมาแก้บนครับเอาเฮาบ่ส่องเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนครับว่ามีน้ำบ่น้อเนาะ บ่ได้มาส่องโดนแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับโอ้น้ำแห้ง ฝนตกทุกวันแต่น้ำไม่มีครับ น้ำบ่มีส่องเบิ่งตัวเลขดูพี่น้อง
แนวทางเหมือนอนุญาต
นะ
ให้เกิดแนว
บ่ ใส่รองเท้าได้อยู่แม่นบ่ครับ
ได้อนุญาตมัน ฝนตก
มาเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่ฮู้ว่า โอ้ หลายมื้อหลายเว้นบ่ได้เข้ามาฝนตกก็บ่มีน้ำครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ธรรมดา แต่ก่อนยามแล้งก็มีน้ำนี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ หน้าฝนยังบ่มีน้ำครับพี่น้องครับ
จะคนกันบาผู้เดียว
ตอนนี้พ่อจำก็มาแล้วครับ ตอนนี้พ่อจำก็มาแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็
มันสิมื่นเด้อเข้าใจ
ครับครับ
ยังมันได้เกียร์น้ำแบบมันนั่น พระภาษาคนนี้มันล้น
โอ้เนี่ย
นี่มันก็เกียร์ออกละ
นี่ว่าปากกาน้ำเจ้ามาเขียนเอามาให้เราเขียนนะ
ครับครับ
เกียร์ออกแล้ว
เดี๋ยวสิไปพาพี่น้องไปหาแม่กายครับไปเอาแนวทางจากแม่กายก่อนครับก่อนที่ เข้าสู่พิธีกรรมครับ
นี่บ่ นี่บ่ปู
<laughs> มันเป็นจังได
เอาจับไว้ให้น้ำเลยค่ะ
ครับ
นี่น้ำผสมนี่มีอยู่ เต้เอาปากกามาแน่ลูก
เนาะ
เขาคือสุดงามเลย
เดี๋ยวตั้งก็ได้ โทษเด้อค่ะไปหา
สวัสดีครับแม่กายครับสวัสดีครับโอ้ยบ่เห็นหน้ากันโดนเป็นจังไดน้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ่เห็นหน้ากันโดนเนาะ
อยู่ดีสำบายอยู่บ่ครับหรือบ่ใครสำบาย
บ่พอจ้าบ่พอจึงว่าบ่ลงรถนี่ล่ะโทษได้หลายโทษปู่ด้วยล่ะวังหนึงหั่นน่ะ
โอ้ ครับ
แล้วก็สิอยู่ดีสำบายเจ้าค่อยบ่ย่างพุ่นน่ะ
โอ้
บ่ได้เบิ่งมือตีนค่อยนะ
โอ้ โอ้เป็นหยังล่ะแม่กาย
เดี๋ยวตา มันบวมมันเบาหวานขึ้นอันที่หยุดยา
ครับครับ โอ้หยุดยาเบาหวานขึ้นโอ
หยุดยา แม่น้
ย
เทิงอันไขมันก็ขึ้น
เพราะว่าบ่เห็นหน้าโดน
จังว่านอนนอนนอนเป็นเดือนกว่าเลย
โทรหาก็เงียบว่าซั่นเด้
อันโทรหาแม่นวลอยู่ก็เงียบคือกัน
บ่ <laughs> ยายนวลมาโทรหาแม่กายเป็นจั่งใดเลาคือเงียบแท้ว่าซั่น
ต่างคนต่างเงียบเนาะ
อืม
เอาบัดนี้แนวทางนี่คือ
เออแม่กายมีแนวทางแล้วแม่นบ่ครับ
มีจ้ะมี อันมื้อวันศีล8โอ้ศีล14ศีลดับแหม
อืม ครับผม
อาจารย์บ่ออกนามเพิ่นน่ะเนาะ
ครับครับครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าเอาคันบ่ออกนามก็คันได้เงินได้คำก็มาซอยสร้างแหน่เด้อแล้วว่า
เครื่องนี้มันนั่นข้อยใช้เครื่องนี้
ไปอันนั้น
ไปโทรหาแม่ละ
ไปสวดอยู่หน้าเมรุ20กว่าคน สวดอยู่วัดนี่แล้ว3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งแล้วก็ไปสวดอยู่หน้าเมรุ20กว่าคน
ครับผม
บาดนี้สวดสวดเพิ่นก็พาปักธูป32ดอกกับน้ำแก้วหนึ่งตั้งไว้ บัดนี้ก็ไปสวดสวดโดนดิ สวดนำกันเบิดหมู่เบิดหมวด พระนี่คือ6องค์ ห้ามาแต่บ้านจุมศรีหือสี่หือ
อืม
มาแต่บ้านจุมศรี หือแม่นพระห้าองค์
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ได้เลขเพิ่นก็ว่า50อยู่หมากไม้แหม
โอ
คือจั่งยังหมู่ยายพ้องได้ปีนั้นน่ะงวดนั้นน่ะงวด35น่ะ
้
บัดนี้เพิ่นได้25กับ50บ่แม่น เพิ่นได้50ตัวเดียวโคโลแต่ว่าข้อยนี่ข้อยได้250
โอ้เพิ่นได้50ตัวเดียวโคโลติ
แม่น
อันนี้แม่กายได้ต่างหาก
บัด ได้นำกันกับเพิ่นน่ะแต่ว่ามันสิมีเลข2อยู่ทางหน้าอีก
อืมมีสองอยู่ทั้งห้าหน้า
บัดนี้เลข7อยู่ทางเทิงอีกตัวเดียวโคโลคือกันเลข7น่ะ
เอ้า คันซั้น
สิเป็นเลข4ตัว
มันเป็นเลขสี่ตัวมันต้องได้มาสับเอาตัวนี้แม่กาย
แม่นแม่น บัดนี้ เลขเพิ่นไปเข้ากันกับเณรน้อยบ้านนั้นคนเรียบ
เอ้าเณรน้อยบ้านคอนเรียบเพิ่นได้เลข
งวดก่อนเพิ่นให้หางเดียวเธอเลอเลย 69ตัวเดียวโคโล
ตัวใด บ่ โอ้เณรน้อยงวดที่แล้วได้หางเดียวติ
แม่น
69ตัวเดียวโคโลติ
แม่นงวดนี้เพิ่นได้76
เอ้างวดนี้เพิ่นได้76
ตัวเดียวโคโลคือกัน ฮะ อันนี้เที่ยวโทษนะแม่ปือดิ
โอ้เพิ่นได้มาเพิ่มมาอีกตินี่เนาะ
มื้อวันศีลดับนั่นล่ะ
โอ้บางวันศีลดำที่เพิ่นได้76ตัวเดียวติ
โคโลเลยว่าซั่นบัดนี้ เลขปู่หันคือ852
อืม
เลขปู่
เลขปู่อยู่นำเพิ่นหั่นวันเถอะไป
บัดนี้ตะปืดเพิ่นขี่รถสวนข่อยข่อยไปจังหันวัด
อืม
ตะปื๊ดขี่รถสวนมาตะปื๊ดเจ้าไปหยังว่าซั่นเลาบ่เคยตีกลับมาจั่งซั้นจักเที่ย
ครับ
แต่อยู่บ้านสมศรีเอิ้นถามเลาเลาก็ยังบ่อยากเว้ากับข้อยอยู่
ครับครับ
เลาตีกลับคืนมาเลาไปฮอดหลักกิโลเลาตีกลับคืนมา ตะปื๊ดได้เลขตัวใดว่าซั้น325ว่าซั้นเลาว่า
อืม
325กับ94เด้อว่าซั้น
อา
เจ้าเด้ได้ตัวใดว่าซั้นเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นกันตัวเดียวกันนั่นล่ะ25กับอัน50ว่าซั้นดอก
อืม
25กับ50กับอันของเณรนั่นแม่น76ซั้นดอกบอกเลา
ครับ
เลาก็ไปละ
อืม
มีเท่านี้ล่ะ
โอ้เอาแม่กายทวนให้อีกแหน่เพื่อความมั่นใจกับ FC ครับ
อัน ที่อันนั้นบ่
ทวนมาตั้งแต่ฝันตั้งแต่เริ่มต้นพู้นล่ะเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งได้เลข50จั่งซี้นะครับ
บ่แม่นฝัน เพิ่นไปสวดหน้าเมรุ
โอ้เพิ่นไปสวดหน้าเมรุ
จ้ะ20กว่าคน
ครับ
20กว่าคนแล้วไปสวดสวดสวดเพิ่นก็สวดโดนสวดเป็นชั่วโมงกว่าพู้นล่ะ บัดนี้เพิ่นได้เลขโต50
โอ้เพิ่นได้เลข50สวดหน้าเมรุ
แม่กายนี่เพิ่นได้250
เลข50นี่เห็นอยู่หม้องใดแม่กาย
อยู่บักส้มโอ
โอ้อยู่ลูกส้มโอที่เพิ่นไป
ราคา
เพิ่นเอาไปถวายแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อเพิ่น
เพิ่นสิเอาหมากไม้หมากไหลของหวานของคาวเต็มรถพู้นน่ะ
ไปขึ้น โอ้เพิ่นเอาไปขึ้นใน
ไปยายไว้เลยยายไว้แล้วพระก็นั่ง
ไปย้ายไว้หม้องหน้าเมรุติครับ
พระนี่แม่น5องค์กับอาจารย์บ่ซั้นเดะ
อืม
บัดนี้ เพิ่นก็ว่า50 50เขาเจ้าก็ถ่ายรูปเอาพึบพับพึบพับพึบพับข้อยเพิ่นไปเห็น2ต่อหน้าเลข5น่ะ
โอ้ โอ้
250กับเลข7อยู่เทิงๆ
โอ้แม่กายไปเห็นต่างหากไปเห็นสองเพิ่มมาเป็น250
ข้อยเห็น แม่นบัดนี้อยู่อ่างน้ำเพิ่นน่ะ36
อยู่อ่างน้ำ36 36ติ
อันขันน้ำมนต์เพิ่นน่ะเพิ่นขี้เทียนเพิ่นน่ะ
อืม
36
อืม
ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นก็จุดธูป32ดอกกับน้ำขวดหนึ่งเปิดฝาวางไว้ไผมัน
อืม
ยายใส่ลายไว้
บัดนี้แม่กายมักตัวใดในใจเลขเจ้าของเลขแม่กายเองครับ
อันซื้อ52กับ50แล้วผันฝันว่าได้ลงรถก็เลยเพิ่ม51
อืม
รึสิไป40บ่50มันสิลง40
ก็บ่รู้แหล้วแม่กาย
เนาะ
โอ้ซื้อ52
50
50ไว้แล้วฝันว่าได้ลงรถติ
อันเขาสิยู้รถลงเหวว่าซั้นอย่าฟ้าวยู้อย่าฟ้าวยู้ว่าซั้นข้อยลงก่อนข้อยลงก่อนนั่นก็เลยกายลงใกล้ๆนี่
อื ม
ก็ลงได้อยู่
อันนี้ก็เลยลง
จ้ะก็เลยซื้อเลข15นำ
โอ้แม่กายก็เลยมาซื้อตัวนี้
จังว่าอั่น จ้ะบัดนี้มาคิดเบิ่งคิดไปคิดมาบัดนี้อั่นในโทรศัพท์ส่งเลขมาให้304เนาะ
ครับ
มันสิ50สิลง40ซั้นดอก
ก็อันนี้ก็ให้พี่น้องเพิ่นไปวิเคราะห์เอาเนาะ
เนาะให้เพิ่นไปวิเคราะห์เอา
ครับแม่กายก็ ที่เลขแม่กายมักที่ลงทุนไปแล้วคือ 52กับ 50กับ51
กับ 50 51 เท่านี้แต่ว่าเลขสามตัวน่ะ352
แต่มาฝัน
253กับ357เท่านี้ล่ะสามปองเนาะ
สามปอง
เท่านี้งวดนี้น่ะ
แต่หันฝันว่าได้ลงรถติ
ฝันว่าได้ลงรถ
อ๋อ
ยืนที่ดีอยู่
ครับ
เพราะแม่นสิเป็นเลขล่างบ่ฮึจั่งใด
จังว่า
มันมีได้สองอย่าง
บัดนี้มื้อเช้านี่ดิบัดนี้ขี่รถคันนี้น่ะบ่เคยเป็นจักเที่ยมื้อเช้านี่
ครับ
ไปตำเสาเจ้าของผูโพรถ <laughs> บ้านเลขที่51
โอ้ บ้านเลขที่51นั่นน่ะบ้านนี้ แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
51
51มาแล้ว 51นะ
เอา 5115เด้อค่ะ
ก็เฮาก็บ่รู้จักเนาะ
แม่กายฝันว่าได้ลงรถเนาะ
เฮาก็บ่รู้จักล่ะเนาะ
ค่ะ
ซื้อล่างอย่างเดียวเด้อครับพี่น้อง51
ล่างอย่างเดียวบ่
ครับครับเอา
<laughs> บนล่างล้วนแหล้ว
ขอบคุณแม่กายหลายๆครับขอบคุณคร
จ้าขอบัคุณ
บ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคือกัน
โอ้ยโดนๆจังมา
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของแม่กายครับเล่ากับฝันโอ้บ่แม่นเลขฝันครับเลขที่เห็นอยู่หน้า
ได้เวลาแล้วบ่ค่ะพ่อจำ ได้เวลาแล้วบ่ค่ะ
เลขที่เห็นอยู่หน้าเมรุครับ
โอ้อัน
50 51 52 นี่แหละครับ
ก็สิว่านี่อัน เฮฮาความสิมาฮอด
โอ้ถามให้ห้ากันก็ได้ซั่น
จ้า นั่นน่ะเพิ่นมาฮอดพอดีจ้า
ครับเอาจังใดกับพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้น
ถามคือเก่าบ่ยากดอก
จ้า
ถ้าพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะถ้าฟังพร้อมกันค่ะเอาเลขตัวเดียวนำไม่นี่พร้อมกันจังบ่ได้เว้าหลาย